สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมไม้มงคลสีเขียวนะคะ ไม้มงคลสีเขียวต้นนี้นะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยก่อนละเนาะ เขาเรียกว่าเขียวหมื่นปีนะคะเพื่อนๆนะคะ ลองดูลักษณะใบของเขานะคะ จะออกสีเขียว นะคะ สีเขียวแล้วก็มีลายสีเทานะ สีเขียวสวยมากเลยนะคะ นะอันนี้คือเขียวหมื่นปี เป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่า ถ้าใครปลูกแล้วก็จะมีความสงบร่มเย็นมีความร่มรื่น นะคะ อันนี้เขียวหมื่นปีของเรา นะคะ นะอันนี้เป็นใบของเขา ลองดูใบนะคะ จะมีสีเขียวแล้วก็สีเงินนะคะ แล้วก็ก้านเขาก็เป็นสีเขียวนะคะ หลังใบก็เป็นสีเขียวเป็นมันนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ อันนี้คือต้นไม้เขียวหมื่นปีนะเพื่อนๆนะคะลองมาดูในกระถาง นะเขาจะชอบอากาศรำไรนะคะ อากาศรำไรไม่ชอบแดดนะคะ และเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ การขยายพันธุ์ ก็ไม่ยากนะคะ เราก็ ตัดเราก็ตัดหน่อนะคะ หรือตัดปลูกก็ได้นะคะ ตัดเป็นป้องปลูกลงไป หรือจะขุดหน่อที่เขา ออกใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้คือเขียวหมื่นปี นะคะ ต้นเขียวหมื่นปี เป็นไม้ที่ทนนะคะ ทนแล้งนะคะ ทนแล้งทนแดด นะ แต่จะให้ดีคือต้องอยู่ในที่ร่มนะคะ ที่แดดรำไรอย่างนี้ ก็ทำแสลมให้เขา นะคะ ไม้มงคลโบราณนะคะ เพื่อนๆลองมาดู เขียวหมื่นปี ถ้าอุดมสมบูรณ์ในใบเขาจะใหญ่นะคะ ใบจะสวยสวยมากเลย ก้านเขียว เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต้นนี้ก็ออกเยอะโอ้โห กระถางนี้เยอะเลยนะคะ ต้นเขียวหมื่นปี ไม้มงคลโบราณนะคะ เป็นไม้ที่ทนมากเลย ไม่ค่อยจะไม่ค่อยตายนะคะ อยู่ในร่ม อยู่ในร่มยิ่งแตกดี ไม้มงคลสีเขียวนะคะ มีจะมีเขียวหมื่นปี สังเกตไม่ยากนะคะ ตรงก้านตรงใบ ต้นต้นก้านใบนะคะ สีเขียวหมดเลย นะเขียวหมื่นปีนะคะ ก้านก็ออกสีขาวแล้วก็สีเขียว สำหรับดินที่ชอบนะคะเขาจะชอบดินร่วนนะคะ ดินร่วนผสมแกบดำแกบขาวแล้วก็ผสมขุยมะพร้าวนะเพื่อนๆนะพืชชนิดนี้จะชอบนะคะจะชอบดินร่วนดินที่โปร่ง นะคะดินที่โปร่ง ชอบดินที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ พอเขาโตเต็มที่เขาก็จะแตกหน่อนะเพื่อนๆลองมาดู โตเต็มที่เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา